การปะทะสองครั้งที่ผ่านมานะครับเราก็สูญเสียทหารกล้าไปหลายนายเมื่อวานนี้ครับมีพิธีเปิดอนุสาวรีย์และหอเกียรติยศจ่าโตนะครับถือว่าเป็นผู้เสียสละเพื่อผืนแผ่นดินไทยของเราโดยมีอดีตแม่ทัพภาคที่สองหรือว่าแม่ทัพกุ้งไปร่วมงานครับ
ค่ะ
ผมก็ชื่นชมในความกล้าหาญของของจ่าโตนะครับ แล้วก็ หรือพลตรีธวัชชัยบุสภา เป็นอย่างยิ่ง เขาได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้ว ก็ขอสดุดีวีรกรรมของท่านนี้ขอให้พวกเราได้ น้อมสิ่งเหล่านี้ แล้วก็ได้รับทราบร่วมกัน ว่าวีรกรรมของเขาได้นำมาซึ่งเกียรติยศและศักดิ์ศรีของ วงศ์ตระกูลเขาแล้วก็ ศักดิ์ศรีของพวกเราคนไทยทั้งชาติ
นี่เป็นการกล่าวคำสดุดีที่จังหวัดมุกดาหารนะครับโดยพลเอกบุญสิน พาดกลางครับนายทหารราชองครักษ์พิเศษและที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบก กล่าวถึงพลตรีธวัชชัยหรือว่าจ่าโตครับวีรบุรุษผู้เสียสละในเหตุการณ์ปะทะชายแดนไทยกัมพูชาระหว่างพิธีเปิดอนุสาวรีย์และหอเกียรติยศพลตรีธวัชชัย บุสภาที่โรงเรียนบ้านโนนสังศรีอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารโดยมีครอบครัวแล้วก็ข้าราชการมาร่วมพิธีอย่างสมเกียรตินะครับ
ก็มีนายอำเภอคำชะอีนะคะนายธราวิทย์มณีฤทธิ์ก็บอกว่าการจัดสร้างอนุสาวรีย์นี้เนี่ยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนด้วยงบประมาณกว่า สองแสนห้าหมื่น บาทเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความจงรักภักดีแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ให้คนรุ่นหลังได้เห็นถึงความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของทหารไทย
ผม เปิดใน พลตรีธวัชชัย
โดยทางพลเอกบุญสินพาดกลางก็ได้กล่าวสดุดีวีรกรรมว่าเกียรติยศไม่ได้เกิดจากการร้องขอหากแต่เกิดจากการกระทำที่เสียสละเพื่อส่วนรวมย้ำนะคะว่าการป้องกันประเทศและราชบัลลังก์คือเจตนารมณ์สูงสุดของทหารไทยที่ต้องยืนหยัดด้วยชีวิตและจิตวิญญาณอนุสาวรีย์แห่งนี้จะเป็นภาพสะท้อนถึงความทรงคุณค่าคำว่าวีรบุรุษของประชาชนอย่างแท้จริงและจะเป็นเครื่องเตือนใจถึงความรักชาติสืบไปค่ะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ